มาทำอะไรครับเนี่ย เอ้า วันนี้เราจะมาดูช็อป HP ที่ครบที่สุดในประเทศไทยนะครับ กับที่นี่ครับ HP Flagship Store by Speed นะครับ ต้องบอกว่าเป็นช็อปใหม่ล่าสุดของทาง HP ที่จับมือร่วมกับทาง Speed นะครับ เพื่อพัฒนาช็อปที่ครบเครื่องที่สุดของทาง HP นะครับ เรียกได้ว่ามีผลิตภัณฑ์ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กธรรมดาโน้ตบุ๊กเกมมิ่งปรินเตอร์ผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่อยู่ในเครือ HP ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่นี่แล้วใครที่คิดว่าอยากได้โน้ตบุ๊ก HP All in One หรือแม้กระทั่งปรินเตอร์ HP แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวจริงเครื่องจริงจะเป็นยังไง สามารถมาชมกันได้ที่นี่นะครับ แต่จะมีอะไรน่าสนใจในช็อป HP นี้บ้าง ไปชมกันครับ เขาเปิดด้วยตัวท็อปที่สุดของ HP ในปัจจุบันนั่นก็คือ HP Omen Transcend 16 เครื่องนี้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ท็อปที่สุดของ HP ในปัจจุบันแล้วนะครับ ด้วยจุดเด่นของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นจอแบบ Mini LED CPU Core i9 นะครับ และก็การ์ดจอที่เป็น 4070 ซึ่งใครไม่รู้ว่ามันแรงมันดีขนาดไหนสามารถชมได้ที่ NotebookSPEC นะครับ มีรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หน้าตา ใครที่อาจจะนึกไม่ออกว่าทำไมต้องซื้อ HP Omen นะครับ สามารถมาดูได้ที่ช็อปนี้นะครับ นี่สวยงามคีย์บอร์ดไฟ RGB นะครับ และแน่นอนครับ มาพร้อม CPU Core i9 7313900HX สามารถตอบสนองได้นะครับ ว่าจะเล่นเกมไปพร้อมๆกัน สตรีมมิ่งไปพร้อมๆกัน หรือกระทั่งตัดต่อเอง เครื่องนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ ในราคาปัจจุบันอยู่ที่ 89,990 บาท ซื้อไปจบไม่ต้องอัปเกรดใดๆแล้วนะครับ พร้อมใช้งานทุกรูปแบบนะอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยของ HP เองเนี่ยนอกจากตัว Transcend Series แล้วเนี่ยก็จะมีตัว Victus ที่บอกเลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ขายดีมากๆนะครับ เพราะว่าด้วยสเปคที่หลากหลายราคาที่ตอบโจทย์นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัว Victus 16 นะครับ CPU เป็น 13700HX นะครับ เป็น Intel Core i7 นะครับ SSD 512 และการ์ดจอตัวนี้ครับเป็น 4050 จอภาพ 16.1 นิ้ว แล้วก็หน้าตาดีไซน์ผมว่าดีนะครับเนี่ยเห็นปะโลโก้เรียบๆนะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นเรื่องของการใช้งานโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ไม่ได้ดูเป็นเกมมิ่งจ๋าเกินไป และตัวเครื่องเองก็ยังออกแบบเรื่องของหน้าตาเรื่องของดีไซน์เนี่ยสำหรับการใช้งานระบายความร้อนดี จอภาพดีนะครับ ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 44,990 บาท หรืองบไม่ถึง แต่อยากได้ตัว CPU ที่แรงๆสักหน่อยนะครับ ก็ยังมีตัวนี้ครับ เป็น Victus 15 แต่ว่า CPU เนี่ยจะเป็น Core i7 12700H นะครับ แรมตัวเครื่องเนี่ยมี8 GB ให้ แล้วก็แถมเพิ่ม8 GB ให้ด้วยนะครับ รวมเป็น 16 GB การ์ดจอเป็น 3050 Ti นะครับ แล้วก็จอภาพเป็น 15.6 นิ้ว Full HD 144 Hz ในราคา 33,990 บาท ตัวเนี้ยแม้จะเป็น Core i7 ที่เป็น 72 อยู่ แต่สำหรับผมมันก็ยังแรงในระดับที่เล่นเกมได้ รวมไปถึงทำงานตัดต่อต่างๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์หน้าตาเนี่ยจะเห็นว่า 2 ตัวเนี่ยต่าง CPU ต่างเจนเนี่ยหน้าตาแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้อง live stream สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเป็นสตรีมเมอร์อยากมาไลฟ์ที่นี่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของทาง HP นะครับอยากเข้ามาลองใช้งานก็สามารถติดต่อพนักงานเข้ามาใช้ได้นะครับโดยอุปกรณ์ต่างๆครบมากๆนะครับและเขาเคลมไว้เลยนะครับว่าโน้ตบุ๊ก HP Omen Transcend เครื่องนี้เนี่ยมันสามารถ live stream ได้หรือตัว System ของเขาเนี่ยก็มีตัวเคส PC ที่เป็นตัว gaming สำหรับเซตเป็นชุด live stream ด้วยนะครับมีชุดไฟต่างๆเนี่ยใครที่รู้สึกว่าอยากลองสตรีมเมอร์อยู่ในย่านพันทิพย์บางกะปิกับที่นี่ก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะและไม่ต้องเป็นลูกค้า HP ก็ได้ก็สามารถใช้บริการได้เห็นป่ะเนี่ยอุปกรณ์ครบแล้วก็นอกจากผลิตภัณฑ์ของทาง HP เองก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของทาง Omen by HP นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไมค์นะครับอันนี้ไมค์เสียงดีนะครับ <coughs> ตัวนี้ไมค์เสียงดีมากๆเลยนะครับไม่ใช่นะนอกนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์อย่างคีย์บอร์ดหรือหูฟังไมค์ที่เพื่อนๆคิดว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราซื้อไปแล้วถูกใจหรือเปล่านะครับก็สามารถมาทดสอบมาทดลองกันที่นี่ได้นะครับ มันคือโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่จากทาง HP ชื่อว่า HP Spectre Foldable นะครับหลายคนดูผ่านๆนะก็โน้ตบุ๊กธรรมดาแต่รุ่นนี้มีเฉพาะที่นี่นะครับที่มีโชว์เครื่องจริงเพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กอ้าวคีย์บอร์ดเหรอไม่ใช่มันถอดได้นี่ มันคือโน้ตบุ๊กที่สามารถพับจอได้นะครับก็คือถ้าเรากางขนาดเนี่ยขนาดเต็มๆของมันคือ17นิ้วนะครับเห็นว่าใหญ่เต็มตาเลยแล้วก็ข้อดีของผมว่ารุ่นนี้ของทาง HP ก็คือจะเห็นว่ามุมพับเนี่ยมันแทบไม่เห็นนะครับเราต้องเนี่ยสะท้อนแสงจะเห็นเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานคอนเทนต์ต่างๆดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้งานได้เหมือนโน้ตบุ๊กจอ17นิ้วทั่วๆไปที่เราสามารถพับจอได้นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีขาตั้งให้นะครับนี่เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานจริงเราสามารถตั้งได้มันจะต่างจากบางแบรนด์ที่เขาทำ portable เหมือนกันแล้วกันนะครับแต่ว่ามันไม่มีขาตั้งมันต้องใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆแต่เนี้ยคือเราสามารถแยกได้แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีตัวคีย์บอร์ดมีปากกามาให้เลยนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถรองรับจอภาพแบบทัชสกรีนได้ด้วยเนี่ย ไงเก๋ ไงตัวนี้นะครับมาพร้อม CPU Core i7 1250U RAM 16 GB LPDDR5 SSD 1 TB นะครับจอภาพเป็น 17 นิ้ว 2.5K OLED นะจอนี้เป็น OLED นะครับ Wi-Fi 6E นะครับและการรับประกัน 3 ปี On Site Service นะครับแล้วก็ประกันอุบัติเหตุ Accident Damage Protection 1 ปีเต็มนะครับอยากดูอยากเห็นสามารถมาดูได้ที่ Shop HP Flagship Store by Speed ที่นี่เลยนะครับ บอกเลยว่าเครื่องนี้ไม่มีโชว์ตามร้านทั่วไปมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นบอกเลยว่า Exclusive มากๆครับ HP เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าจะมีแค่เฉพาะโน้ตบุ๊กเกมมิ่งหรือ All in One นะครับแต่ความเป็นจริงผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดถ้านับเป็นจำนวน BU นะครับคือจำนวนเครื่องเนี่ยก็คือตัวโน้ตบุ๊กที่เป็นลักษณะของ HP Laptop ที่เป็นโน้ตบุ๊กราคาคุ้มค่าแล้วกันนะครับเริ่มต้นเพียงแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นเองอย่างตัวนี้นะครับราคา 17,990 บาทได้ CPU Core i5 1235U นะครับ จอภาพเป็น 16 นิ้ว Full HD RAM 16 GB SSD 512 ซึ่งเนี่ยหน้าตาเนี่ยผมว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์สำหรับสายทำงานนะครับ จอใหญ่และราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยสเปคนี้อาจจะราคาสูงถึง 20,000 นะครับ อันนี้ตัวแรกนะ เพื่อนๆก็ไม่ถึง ยังมีครับ HP สามารถตอบโจทย์ได้เยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ครับ 2 ตัวนี้เลย ขนาดหน้าจอเป็น 15.6 นิ้ว Full HD เหมือนกันนะครับ แต่จะต่างกันที่ตัวของ CPU เป็น Gen 11 นะครับ i3 1115G4 กับ i3 1215U นะครับ เรียกว่าสเปคใกล้เคียงกัน แต่ว่าข้อดีของรุ่นนี้มีโปรโมชั่นแถมแรมเพิ่มให้8กิกสามารถใส่เป็นรวมเป็น 16 กิกได้นะครับ ผมว่าโน้ตบุ๊กทำงานของ HP ทำงานได้ตอบโจทย์ลักษณะของผู้ใช้งานทั่วๆไปนะครับดูหนังฟังเพลง นักเรียนนักศึกษานะครับก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งที่ออฟฟิศเนี่ยมีโน้ตบุ๊ก HP สไตล์นี้อยู่ 2 เครื่องนะซื้อใช้เองนะ ของเขาดีจริงๆนะครับ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นโน้ตบุ๊กทั่วๆไปโน้ตบุ๊กเกมมิ่งแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เป็น all in one ของทาง HP ก็ทำได้ดีนะครับ ใครที่อยากจะซื้อ all in one สักเครื่องนึงแล้วกันนะครับ สามารถมาดูที่นี่ได้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 17,490 บาทนะครับ เป็น Core i3 RAM 8 GB SSD 512 ได้จอภาพ 10 21.5 นิ้วนะครับ ถัดมานะครับจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาจอภาพเป็น 23.8 นิ้วนะครับ Full HD CPU จะเป็น i3 N300 นะครับ ตัวใหม่นะ RAM 8 GB SSD 256 GB ราคา 18,990 บาท อย่างที่บอกครับว่าที่เนี่ยเป็น HP Flagship Store ที่ครบที่สุดนะครับ นอกจากผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊ก PC All in One ต่างๆเนี่ยยังมีในส่วนของปรินเตอร์นะครับ และหน้าจอที่เรียกได้ว่าครบทุกรุ่นที่ทาง HP มีนะครับ ตั้งแต่ปรินเตอร์ไซส์เล็กจนกระทั่งถึงตัวปรินเตอร์สำหรับ Commercial นะครับที่เป็นเลเซอร์ปรินเตอร์ใหญ่ๆ และอีกอย่างหนึ่งที่มีพิเศษก็คือในส่วนของ service บริการของทาง HP นะ ซึ่งปกติเนี่ยโน้ตบุ๊กของ HP เขาจะมีประกัน onsite อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆบางทีอยากจะได้บริการที่เร็วขึ้น คุยกับทางช่าง หรือบางทีไม่สะดวกเรียก onsite อยากมาส่งที่ศูนย์บริการก็สามารถมาส่งที่นี่ได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ service ที่จะมีช่างคอยตอบคำถามให้ แล้วก็รับเครื่องส่งได้นะครับ สามารถมาติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะอัพแรมนะบางทีซื้อแรมมาใส่เพิ่มไม่กล้าแกะเครื่องก็สามารถมาอัปเกรดได้ที่บริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของทางปรินเตอร์แล้วก็ในส่วนของ service ครับ สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ HyperX ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ HyperX by HP แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นที่ Flagship Store แห่งนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของทาง HyperX เนี่ยวางจำหน่ายด้วยนะครับ และยังมีผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถเล่นได้ลองใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ดเมาส์หรือแม้กระทั่งตัวไมค์สำหรับการทำพอดแคสต์เองด้วยนะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีในเฉพาะ HP Flagship Store ที่นี่เท่านั้นก็คืออันนี้ครับ ไม่ใช่กระเป๋า มันคือ All in One ที่มีหูหิ้วและมีแบตในตัวนะครับ CPU ตัวนี้มาพร้อม Intel Core i5 1335U นะครับเรียกได้ว่าแรงนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยเห็นป่ะ มันมี texture สวยๆ ดีไซน์แบบระดับพรีเมียม แต่คิดว่าเราต้องมานั่งกลางขาตั้งโอ้ยวุ่นวายไม่ต้อง นี่ครับปุ๊บ อ่ะหันไหมอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมยก1 2 3 ขาตั้งเก็บใช่ไหมอยากจะวาง เอ้ย งงเด้
คืออะไรครับ
มันคือ all in one ครับ all in one ที่มีหูหิ้วแล้วก็มีขาตั้งในตัว เราสามารถพกพาได้หลายคนอาจจะคิดว่าแล้วไม่ซื้อโน้ตบุ๊กจอใหญ่ไป หรือว่าไม่ซื้อแท็บเล็ตไปเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าแท็บเล็ตเองหรือกระทั่งโน้ตบุ๊กจอใหญ่เองบางทีมันไม่สามารถตอบโจทย์การใช้งานจริงๆได้บางทีเราอยากเอาเครื่องนี้ไป present งานลูกค้านะครับเราก็สามารถพกพาไปได้เลยแล้วก็นี่ครับมีอุปกรณ์แถมมาให้ก็คือตัวคีย์บอร์ดกับ touchpad ในตัวนะครับแน่นอนครับเครื่องนี้มีที่นี่เท่านั้นนะครับใครอยากมาสัมผัสเครื่องจริงก็สามารถมาลองได้ที่ช็อปนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์อะชอบอะ ในช็อป HP แห่งนี้นะครับยังมีกิจกรรมพิเศษ Lucky Draw เฉพาะ HP Store แห่งนี้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 เมษายน เมื่อซื้อทุก 3,000 บาทนะครับรับสิทธิ์ในการจับคูปองส่วนลดพิเศษนะครับสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆของ HP ก็ได้นะครับใน HP Store แห่งนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นช็อปของ HP ที่ครบที่สุดในประเทศไทยและสำหรับผมความรู้สึกผมคิดว่าครบที่สุดในอาเซียนเลยนะครับ เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์เนี่ยที่หลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กทั่วๆไปปรินเตอร์หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่สำหรับผมหาไม่ได้จากช็อป HP ทั่วๆไปนะครับหรือถ้าเพื่อนๆบางทีไม่ได้มาซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ ก็ยังมีตัวห้อง live stream ห้อง meeting นะครับรวมไปถึงเวิร์กช็อปเนี่ยให้บริการด้วยนะครับแม้จะไม่ใช่เป็นลูกค้า HP เนอะอยากใช้บริการก็สามารถติดต่อพนักงานที่นี่ได้ หรือเพื่อนๆที่อยากจะ service สินค้า อยากจะอัปเกรดแรมหรือส่งเครื่องเคลมก็สามารถมาได้ที่นี่เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าที่นี่ครบจบที่สุดสำหรับ HP นะครับ กับ HP Flagship Store by Speed ที่ The Mall บางกะปินะครับ ชั้น 2 บริเวณโซน IT เลยเพื่อนๆที่ผ่านมาแถวๆนี้สามารถมาสัมผัสมาดูสินค้ามาใช้บริการได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้า HP เนอะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอยากให้ HP พัฒนาผลิตภัณฑ์อะไร หรือเปิดช็อปที่ไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ครับ สุดท้ายนี้ตะยูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ